อ้าวเดือนมิถุนาเนี่ยคนที่เกิดเดือนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็จะเป็นคนที่ร่ำที่รวย อย่างเมื่อวานเนี่ยคุณโน้ตเชิญยิ้มก็เกิดวันที่ 7 พร้อมกับคุณโหน่งชาชาชานะครับ และก็อีกคนนึงนะครับ คุณพันธ์ด้วยยังไม่ได้พูดถึงคุณพันธ์ พี่เป็ดเชิญยิ้มนะครับ หรือพี่ธัญญาภูวิจิตรนะครับ ซึ่งเป็นพี่ใหญ่พี่ชายของผมที่ให้ความเคารพมากๆนะครับ ผมเคารพพี่เป็ดด้วยความจริงใจ และก็อีกอันหนึ่งครับ ที่ผมพูดถึงไม่ได้คือพี่เทพนี่ผมเคารพที่สุดเลย แล้วก็มาพี่ตา แล้วก็มาเสียเจียง แล้วก็พี่เป็ดเนี่ย เป็นคนที่ผมให้ความเคารพมากๆนะครับ เป็นพี่ใหญ่ร่วมน้ำสาบาน กับครูบาอริยชาติ ผมเป็นน้องเล็กมาก ๆครับ ผมเลยเรียกพี่เป็ดว่าเป็นพี่ใหญ่ วันนี้ ให้พี่เป็ดจงมีความสุขมาก ๆ กับครอบครัวแล้วก็พี่ปู แล้วก็ทุกคนในบ้านนะครับ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยรวยอยู่แล้วแหละ ขอให้สุขภาพ แบบยั่งยืน สุด ๆ เลยนะเคารพพี่เป็ดมาก ครับพี่ใหญ่สวัสดีครับพี่